ยินดีต้อนรับสู่ทำอาหารง่ายๆ ถ้าไม่ง่ายผมไม่ทำ Welcome to Easy Cooking Channel. If not easy, I am not cooking. วันนี้เรามาทำกิมจิแตงกวากินกันครับ แต่ว่าผมไม่ใช่เป็นคนทำครับ แฟนทำ For today, my wife is making cucumber kimchi.
ค่ะ เรามาทำกิมจินะคะ เราจะใช้แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ ก็น้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ ก็หั่นตามชอบของทุกคนเลยค่ะ ว่าชอบแบบไหนก็หั่นตามนั้นเลยนะคะ
We use 1 kilogram of Japanese cucumber, but you can use any kind of cucumber.
ค่ะ หลังจากหั่นเสร็จนะคะ เราก็จะโรยเกลือไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ
Put in 3 tablespoons of salt and mix them well.
เสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
Allow them to rest for half an hour.
ต่อไปเราจะมาหั่นต้นหอมนะคะ เราจะใช้ต้นหอมประมาณ 5 ต้นค่ะ ก็หั่นตามความยาวไม่สั้นไม่ยาวมากนะคะ
Use about 5 green onion and cut the length about 2 inches.
แครอทก็หั่นเป็นเส้นๆนะคะ แล้วแต่ความถนัดของทุกคนนะคะ ว่าจะหั่นแบบไหน หั่นให้มันเป็นเส้นๆนะคะ
Slice the carrot like a string.
ไปเราจะหั่นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเป็นแอปเปิลแดงค่ะ จะหั่นเป็นเส้นเหมือนกันนะคะ เราใช้แอปเปิลประมาณ 1 ลูกค่ะ
Use 1 apple and cut them into like a string.
ไปเราจะขูดขิงนะคะ ขิงเราก็จะใช้ประมาณ 2 แง่งค่ะ ขูดให้มันละเอียดอะค่ะ
Grind the 2 pieces of ginger.
กระเทียมก็ทำเหมือนกันนะคะ กระเทียมจะใช้ประมาณ1หัวค่ะ เป็นกระเทียมจีนค่ะ ขูดให้มันละเอียดค่ะ
Grind the garlic.
ต่อไปเราจะมาผสมเครื่องปรุงกันนะคะ ก็จะใส่พริกป่นเกาหลีไปประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ
Half a cup of Korean pepper.
แล้วก็โกชูจัง 2 ช้อนโต๊ะ
2 tablespoons of gochujang curry paste.
น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนครึ่งค่ะ
1 tablespoon of sugar and 1.5 tablespoon of fish sauce.
แล้วก็ใส่ขิงกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ
Put in ground ginger and ground garlic and apple and carrot and green onion.
สูตรนี้จะไม่เปรี้ยวมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็คือต้มแป้งข้าวเจ้าอะค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าที่มันต้มแล้ว ลงไปด้วยมันก็จะออกเปรี้ยวนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาแครอทกับแอปเปิลลงไปผสมด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ ต้นหอมเราจะไว้ใส่ที่หลังนะคะ แตงกวานะคะ แตงกวาเราจะใช้น้ำสะอาดล้างประมาณ 3-4 น้ำค่ะ
Wash the cucumber few times.
หลังจากล้างเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาสะเด็ดน้ำเอาไว้นะคะ เราจะนำแตงกวานะคะ เอาใส่ไปในเครื่องปรุงอะค่ะ เครื่องที่เราผสมไว้เนาะ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ
After the cucumber has been washed, mix them all together, mix them well.
จากที่เราผสมเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปใส่กล่องเอาไว้ค่ะ
After mix them well, put the kimchi in the container.
อันนี้สามารถกินได้เลยนะคะ แต่ว่าเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็นำมากินก็อร่อยค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้มันเปรี้ยวนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้ข้างนอกสักประมาณ1คืนค่ะ แล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็น แล้วมันก็จะเปรี้ยวค่ะ
You can eat them right away or wait overnight for the sour taste.
เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ เราจะโรยด้วยงาขาวค่ะ
When you're ready to eat, sprinkle a little bit of toast sesame.
ถ้าคุณมีโอกาสลองทำดูนะครับ มันอร่อย อร่อยจริงๆ and แล้วก็คุณจะไม่เสียใจ When you have the chance, try this recipe. This cucumber kimchi. It is delicious. ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ